นี่ครับอยากกินมานานแล้วครับไก่ย่างแดงครับ เดี๋ยวเราไป จัดไก่ย่างแดงกันดีกว่าครับผม ได้มาแล้วครับผม ไก่ย่างแดงครับ เช้านี้ระหว่างเดินทางครับลองท้องด้วยไก่ย่างแดงก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับวันอาทิตย์ ที่ 18 ครับ
Okay.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ วัดสวนแก้วนะครับ วัดสวนแก้วครับ วันนี้เราจะพามาชม วัดสวนแก้วนะครับ มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ ว่า ในวัดสวนแก้วมีอะไรบ้างนะครับผม จะมี หลักๆที่เข้าไปดูก็จะมี ของมือสองนะครับ ในวัดสวนแก้ว แล้วก็เดี๋ยวไปดูภายในวัดกันด้วยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปครับ เดี๋ยวเราพาไปรับชมกันครับผม พอเดินเข้ามาทางด้านในนะครับ อันนี้พระพยอมนะครับ พระพยอมกำลังให้พรอยู่นะครับ ก็มีญาติโยมนะครับ เอาของมาถวายนะครับ หลวงพ่อแกก็ ยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับผม ทางด้านนี้จะเป็นแผนที่นะครับ แผนที่ของวัดนะครับ มี อนุสาวรีย์แม่ มี หินประดับ มีร้านขายกล้วย มี ร้านอาหารน้ำตกนะครับ มีศาลาริมน้ำ มีสวนแคคตัสด้วยนะครับนี่ มีสวนบัวตลาดน้ำประชารัฐนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราพากันไปเดินเรื่อยๆครับผม ทางด้านหน้านี้จะมี ของขายด้วยนะครับ เป็นผลไม้ครับผม มีผลไม้ให้เลือกซื้อเยอะเลยนะครับ
อะไรครับอย่างว่าคืออะไร อะไรครับอย่างร้อย
พอเดินถัดมาอีกหน่อยนะครับ จะมี บริการนะครับของทางวัดนะครับ วัดสวนแก้วบาร์เบอร์นะครับ นี่ครับมีบริการตัดผมฟรีด้วยนะครับ คนใช้บริการเยอะเลยครับ วัดสวนแก้วบาร์เบอร์นะครับ พาด้านในนะครับพอมาด้านในจะมีร้านส้มตำไก่ทอดด้วยนะครับ ครัวสวนแก้วนะครับชื่อร้านครัวสวนแก้วนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินไปดูพวกสินค้ามือสองพวก ของต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะครับว่า ตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ พอเราเดินถัดจากหน้าวัดมานะครับผมซ้ายมือ เราก็จะมา เข้าสู่บริเวณที่เขา ขายของมือสองนะครับขายของ กระจุกกระจิกอะไรหลายๆอย่างนะครับเราจะพาไปดูกันครับ ไปอัปเดตกันนะครับว่า วันนี้วันที่ 18 นะครับ18 กันยา 2565 นะครับ ว่าของมือสองใน วัดสวนแก้วมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เข้ามาก็จะเจอครุฑองค์ใหญ่เลยนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไปครับ เข้าไปดูกัน ของเต็มเลยครับของเยอะเลยครับ เดินเข้ามาใต้อาคารนะครับ ก็จะเจอพวกตู้ เก้าอี้ต่างๆนะครับ นี่ครับเก้าอี้สำนักงานนะครับ ตัวนี้700ครับ700 บาท อยู่บริเวณนี้600 700นะครับเก้าอี้ไม้ครับ ตัวละ700 800นะครับ ทางด้านนี้จะเป็นตู้ครับตู้กับข้าว800นะครับ โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะหมู่บูชาต่างๆนะครับ
โต๊ะเครื่องแป้งตรงนู้นก็เคยมี
ตู้ 1,000 บาทนะครับตัวนี้ ไม้ดีนะครับเนี่ยไม้เก่า ตู้โชว์ ตู้เสื้อผ้าต่างๆนะครับเยอะเลยครับ ทางด้านนี้จะเป็นโซฟานะครับ โซฟาเครื่องหนังต่างๆ เยอะเลยครับ ทางด้านนี้จะเป็นชั้นโชว์นะครับพวกชั้นวางของตู้โชว์ต่างๆนะครับ ราคานะครับตามนี้ครับ ของเยอะนะครับ ต้องมาเลือกดู เสื้อผ้าครับ เป็นกองๆเลยครับ ต้องเลือกดูเองนะครับ กระเป๋าเดินทางนะครับ พอเราเดินถัดจาก ตึกแรกที่เรามานะครับจะมาเจอ ตึกกระเบื้องครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าตึกกระเบื้องนะครับ ไปครับเข้าไปดูครับว่ามีอะไรบ้างเนี่ยครับ เดินเข้ามาด้านในเลยนะครับ มีหลายชั้นนะครับตึกนี้ เดินเข้ามาทางด้านหน้านะครับ เข้ามาก็จะเจอคอมพิวเตอร์เลยครับ จำหน่ายคอมพิวเตอร์นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือครบชุดเลยใช่ไหมครับ นี่ครบชุดเลย 4,590 ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ ชุดนี้ 1,900 ชุดนี้ 4,900 นะครับ ชุดนี้ 4,500 นะครับ ทางด้านนี้จะมีโน้ตบุ๊กด้วยนะครับ โน้ตบุ๊กนะครับทางนี้จะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ6,900 4,900 5,900 3,900แล้วแต่สเปคนะครับโน้ตบุ๊ก ชั้นหนึ่งนี้จะเป็น ชั้นของคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนใหญ่ นี่ครับราคา 1,900 นะครับ คอม โน้ตบุ๊กราคา 1,900 นะครับ นี่ครับ 2,900 1,500 ซื้อให้เป็นสื่อการเรียนการศึกษาของเด็กๆได้เลยนะครับ นี่ร้านหนึ่งนะครับก็ 2,900 นะครับ ซื้อไปเรียนออนไลน์ได้นะครับเนี่ย 4,900 3,200 7,900 นะครับตัวนี้ นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวไปดู โซนอื่นกันต่อครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขึ้นมาชั้น3นะครับ จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ ตู้เย็นไมโครเวฟนะครับ หม้อหุงข้าวปั๊มน้ำเตารีด300นะครับ นี่เป็นทีวีนะครับ ทีวีจอตู้นะครับ จอแก้ว ด้านนี้จะมีเครื่องซักผ้าเยอะเลยนะครับ เยอะมากเลยครับของ ทีวี ของเยอะเลยนะครับ ไมโครเวฟนะครับ ยังสภาพใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ตู้เย็น อยากได้เครื่องไหนอยากดูเครื่องไหนก็สอบถาม คนขายได้เลยนะครับผม ไปครับโดยรวมในตึกกระเบื้องก็จะประมาณนี้ครับ มีลิฟต์ด้วยนะครับตึกนี้ นี่ครับ ลิฟต์นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อครับว่ามีอะไรบ้างครับ อะไรครับ โดยรวมในส่วนของมือสองภายในวัดก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูอีกส่วนนึงครับ ส่วนที่เป็นของเอกชนนะครับ ที่ไม่ใช่ของวัดนะครับ จะมีอีกที่หนึ่งนะครับ มีอะไรน่าสนใจมากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ไปครับ อะไรครับ พอเราออกมาจากส่วนของภายในวัดแล้วนะครับ เราจะมาเจอกับ อีกฝั่งหนึ่งของถนนครับ ตลาด ประตูสมบัตินะครับ นี่ครับ เข้าไปดูกันครับ ฝั่งนี้จะมีของเยอะเลยนะครับ มีทุกอย่างเลยครับ ของเล่นเด็กนะครับ เครื่องใช้ อุปกรณ์ ต่างๆเลยครับ กรอบรูปนะครับ แก้วชาม เครื่องเซรามิก เยอะเลยนะครับ ตรงนี้ ลายตาเลยครับเยอะจริง เป็นแก้วนะครับ เครื่องเบญจรงค์นะครับ ตรงนี้ งานเซรามิก งานแก้วนะครับ เยอะเลยนะครับ ใบละ15 บาท20 บาท ใบละ50 บาทนี่ครับ เป็นของตกแต่งบ้านของตกแต่งสวนนะครับ เรามาดูงานโมเดลกันบ้างครับ ของเล่นนะครับ ชอบตัวนี้อ่ะ 2,500 นะครับเลโก้ไอรอนแมน โดเรมอนตัวนี้ก็น่ารักนะครับ อันนี้เป็นงาน SD นะครับ กันดั้ม ของเยอะจริงๆนะครับตรงนี้ ตลาดประตูสมบัตินะครับ ของเยอะเลยครับ ตรงนี้จะเป็นรถเหล็กนะครับ คันละ50 บาทนะครับ ถัดมาจะเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ
ฝาแก้วนะ ที่เรียน ตู้ปลาเมื่อวานด้วย
ออปติมัสตัวนี้ 8,500 นะครับ
ไม่ตู้สี่เหลี่ยมไม่ให้เก็บ ฝานี่ยกไปละ
สวยทีเดียวครับ
นี่ถ้วยรางวัล
เดินเข้ามาด้านในสุดๆจะเป็น เครื่องครัวนะครับ หม้อดิน กะละมังไห ปิ่นโตก็มีครับ แทงน้ำ คูลเลอร์กดน้ำต่างๆนะครับ ของเยอะจริงๆนะครับใน ตลาดประดู่สมบัตินี่ครับ อยู่ติดกับ วัดสวนแก้วเลยนะครับ ผ่านไปผ่านมาลองเข้าไปดูนะครับ ของเยอะทีเดียวครับ เลือกไม่ถูกเลยครับ อะไรครับ เดี๋ยวเรา ไปดูที่อื่นกันต่อนะครับ ว่ามีที่ไหนน่าสนใจบ้างนะครับ อะไรครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผม ที่ตลาดประดู่สมบัตินะครับ จะมี แยกเป็นซอยซอยซอยเข้าไปนะครับ ต้องมาเดินดูนะครับของเยอะจริงๆนะครับ อยู่ติดกับวัดสวนแก้วเลยนะครับวัดสวนแก้วอยู่ทางด้านนี้ครับ ทางด้านข้างนะครับจะเป็นประตูเป็นตลาดประตูสมบัติทั้งหมดนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับไปครับเดี๋ยวเราไปสถานที่อื่นกันต่อไปนะครับว่าวันนี้เราจะไปไหนกันต่อนะครับ อะไรครับ <coughs> ตอนนี้เรานั่งรถ เข้ามาถึงทางด้านในแล้วนะครับผม นี่นะครับจะมีรถ จากหน้าวัดนะครับเข้ามาในวัดเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในวัดกันต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม พอเข้ามาด้านในก็จะมีร้านขายของด้วยนะครับ นี่นะครับผม มีรถเข้าออกนะครับ รถเข้าออก จะมีถึง5 โมงเย็นนะครับที่เขาบอกว่าจะมีถึงประมาณ5 โมงเย็นนะครับ นี้ร้านกาแฟสดนะครับข้างใน ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมทางด้านในกันครับ ภายในด้านในนะครับจะมีจุดบริการจักรยานด้วยนะครับ ไปครับเข้าไปต่อครับทางด้านในครับ เข้ามาภายในนะครับก็จะมีจุดบริการ ของฝากนะครับร้านขายของนะครับเยอะนะครับ มีให้บริการเยอะเลยนะครับ ทางด้านนี้จะมีน้ำตกนะครับ มีน้ำตกนะครับ ภายในวัดก็จะร่มรื่นสวยงามนะครับ พื้นที่ภายในวัดเห็นที่ถามมาก็ประมาณ300กว่าไร่นะครับ เดินไม่ไหวแน่ครับ นี่ครับบรรยากาศรอบน้ำตกนะครับ มีบริการถ่ายรูปให้ด้วยนะครับนี่ ใกล้ๆน้ำตก พอถัดจากน้ำตกครับ เราเดินมาเราจะมา ที่ ศาลากลางน้ำนะครับ ศาลากลางน้ำอยู่ทางด้านหน้านะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้ามามีห่านเต็มเลยครับ เดินชักแถวเลยครับ เดินชักแถวกันลงน้ำเลยนะครับ ห่านเยอะเลยนะครับตรงนี้ พอถัดจากทางด้านนี้ครับจะเป็นสวนแคนตัสนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นสวนแคคตัสนะครับ ของทางวัดสวนแก้วนะครับ อยู่ทางด้านกลางเลยครับของศาลา กลางน้ำนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับทางด้านในของวัดสวนแก้วนะครับ ไปไม่หมดครับใหญ่จริงๆครับ ถ้ามาแนะนำให้เช่าจักรยานนะครับ หรือไม่ก็สกูตเตอร์นะครับ เอาจักรยานกับสกูตเตอร์ถีบ มา ชมมาดีกว่าครับ เอาละครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปสถานที่อื่นกันต่อนะครับ ไปไหนครับไปกันต่อครับ เดี๋ยวเรา รอรถออกกันครับ
น้ำตกของทางด้านในจากขากลับเรามาขึ้นรถตรงนี้แต่จะมีรถวนไปด้วยนะคะขึ้นถนนก็ได้
เดี๋ยวเรานั่งรถออก ไปทางด้านหน้าวัดกันครับรถมาเลยครับ
ก็แล้วแต่ด้วยค่ะ เชิญค่ะทางนี้ค่ะขึ้นรถได้นะคะ
ไปครับเดี๋ยวเรา ไปที่อื่นต่อครับ จะไปไหนเดี๋ยวเรารอติดตามรับชมนะครับ